นี่คือ Skyranger สามสิบห้า กับระบบป้อมปืนต่อสู้อากาศยานอัตราจรทรงพลังและคล่องตัวสูงครับ โดยตัวปืนติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับและติดตามเป้าหมาย ออกแบบมาเพื่อรับมือภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ โดยเฉพาะอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าโดรนบินที่มีขนาดเล็ก และคล่องตัวสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยหัวใจสำคัญของ Skyranger สามสิบห้า ก็คือปืน Revolver ขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร มีอัตราการยิงสูงถึง หนึ่งพัน นัดต่อนาทีครับโดยมีระยะยิงหวังผลไกลสุด สี่ กิโลเมตร และเป็นแบบไร้คนบังคับควบคุมจากภายในตัวรถเกราะทำให้พลประจำรถมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่ทำให้ Skyranger สามสิบห้า โดดเด่นก็คือมีอำนาจการทำลายล้างที่เหนือกว่า ด้วยกระสุนขนาด สามสิบห้าคูณสองร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร เป็นกระสุนอัจฉริยะ เอ เอช อี เอ ดี ที่สามารถตั้งโปรแกรมระเบิดกลางอากาศ ปล่อยเม็ดทังสเตนจำนวนมากเพื่อสร้างม่านกระสุนทำลายเป้าหมายขนาดเล็กที่เคลื่อนที่เร็วได้อย่างแม่นยำครับ ตัวปืนยังมาพร้อมกับระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายด้วยเรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ แบบเดียวกับเครื่องบินรบ และเซ็นเซอร์ตรวจจับด้วยไฟฟ้าแสงหรือว่า Light Optic ครับ โดยทำงานได้ทั้งกลางวันกลางคืน ตัวระบบขับเคลื่อนออกแบบมาให้เป็นแบบ modular สามารถติดตั้งบนยานเกราะได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถเกราะล้อยาง หรือรถสายพานตามความต้องการครับ Skyranger ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในยุโรปครับ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี ฮังการี และเดนมาร์ก ซึ่งได้ตัดสินใจเอาระบบนี้เข้าไปเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศ และยังมีการเสนอแนวคิดในการเอา Skyranger สามสิบห้า ไปติดกับแชสซีของรถถัง Leopard วันที่ยูเครน เพื่อใช้ในการต่อต้านภัยคุกคามจากโดรนในปฏิบัติการทางการทหารของฝั่งยูเครนด้วยเช่นกันครับ